เพื่อนๆ คะ มีลูกรักเป็นสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือเปล่าคะ และคุณกำลังจะสนใจที่จะซื้อประกันสุขภาพให้พวกเขาอยู่ไหม ถ้าหากคุณสนใจแล้วไปเจอโฆษณาผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันสีน้ำเงินแอปหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะคะ ฟังดิฉันก่อนค่ะ เพราะว่าล่าสุดมีกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งออกมาร้องเรียน พวกเขาซื้อประกันกับ 3 บริษัทประกันภัย เป็นประกันเกี่ยวกับหมาแมวค่ะ ปรากฏว่าเคลมประกันไม่ได้มูลค่ามากถึง 10 ล้านบาท เรื่องแบบนี้นะคะคปภ.ออกมาเตือนภัยแล้วค่ะ ก่อนที่คุณจะซื้อประกันภัย 1 คุณต้องดูก่อนนะคะว่ากรมธรรม์นั้นราคามันสมเหตุสมผลด้วยหรือไม่ อย่างกลุ่มผู้เสียหายซื้อหลักร้อยแต่สามารถครอบคลุม หรือว่าเคลมประกันได้หลักแสนบาท แบบนี้ไม่มีอยู่จริงค่ะ หรือว่าถ้าหากคุณต้องการจะซื้อจริงๆคปภ.แนะนำค่ะ ควรที่จะตรวจสอบก่อนนะคะ สามารถโทรศัพท์ไปตรวจสอบบริษัทที่จดทะเบียนในไทยได้ที่หมายเลข 1186 เป็นสายด่วนของคปภ.ย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าหากซื้อประกันไปแล้ว บริษัทที่สามารถเคลมประกันได้ จะต้องจดทะเบียนในประเทศไทยเท่านั้น หากไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย หน่วยงานไม่รับผิดชอบด้วยค่ะ